สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการสรุปบทที่สองจากหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself ซึ่งหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมให้คำจำกัดความของภาษาไทยเป็นชื่อเรื่องว่า ทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ ย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้คือการสรุปนะครับ ย่อมไม่มีทางละเอียดและสมบูรณ์เท่ากับหนังสือเล่มจริง ถ้ามีหนังสือแปลไทยออกมาก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเนื้อหากันได้เลย อี พี ที่ห้า บทที่สอง การเอาชนะสภาพแวดล้อม ถึงตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วว่า ความคิดที่เป็นนามธรรม สามารถส่งผลกระทบต่อรูปธรรมได้ ซึ่งการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ในสาขาปฏิกิริยาควอนตัม ก็ได้พิสูจน์เรื่องนี้แล้วว่า จิตสำนึกสามารถควบคุมโลกที่เล็กกว่าอะตอมได้ คำถามที่หลายคนอาจมีอยู่ก็คือ แล้วจิตใจของเราจะส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต เพื่อให้ส่งผลดีต่อโลกความเป็นจริงที่ใหญ่กว่ามากได้อย่างไร เป้าหมายของผมคือการช่วยคุณปราศจากข้อสงสัยจากพื้นฐานที่ว่าความคิดของคุณส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง การหวนย้อนไปคิดและรู้สึกในแบบที่คุ้นเคย จะสร้างความเป็นจริงแบบเดิมได้ ดังนั้นหากคุณยอมรับในความเป็นไปได้ใหม่ คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดให้แตกต่างไปจากที่เคยคิดมาก่อน ไม่เช่นนั้น ความคิดแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม เหมือนที่เคยเป็นมา คุณก็จะยิ่งได้พบเจอประสบการณ์เดิมในชีวิต อันส่งผลต่อการมีอารมณ์แบบเดิม ก็ยิ่งทำให้เกิดความคิดที่เท่าเทียมกับอารมณ์ยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจเฝ้าวนเวียนคิดถึงแต่ปัญหาเดิมๆ และสร้างอารมณ์แบบเดิม ดังนั้น คุณก็จะยืนยันความเป็นจริงแบบเดิมไปตลอดกาล คนส่วนใหญ่นั้นโฟกัสและเกิดความคิดที่เท่าเทียมกับแค่สามเรื่องในชีวิต นั่นก็คือสิ่งแวดล้อม ร่างกายและกาลเวลาที่เขามีอยู่ การจะทลายนิสัยเดิม คุณต้องคิดให้เหนือกว่าเหตุการณ์ และความรู้สึกต่างๆในชีวิต และได้จดจำไว้ในร่างกาย จากนั้นก็ใช้ชีวิตในเส้นทางใหม่ของกาลเวลา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง คุณจำต้องมีภาพตัวตนในอุดมคติ เป็นต้นแบบที่คุณสามารถเลียนแบบ อันแตกต่างไปจากตัวคุณที่เป็นอยู่ในสิ่งแวดล้อม ร่างกายและกาลเวลาที่อยู่ในตอนนี้ บุคคลชั้นนำในทุกอุตสาหกรรม ล้วนรู้วิธีการเหล่านี้ ในบทนี้และอีกสองบทถัดไป เราจะมาโฟกัสเรื่องวิธีการเอาชนะสภาพแวดล้อม ร่างกายและกาลเวลาของเรากันครับ ก่อนอื่นเรามาว่ากันถึงความทรงจำสร้างสภาพแวดล้อมภายใน ก่อนจะไปต่อ ผมมีคำถามว่าเจ้านิสัยของความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเริ่มต้นได้อย่างไร ผมขอตอบคำถามโดยเริ่มต้นจากสมองอันเป็นแหล่งที่มาของความคิดและความรู้สึกอันเริ่มต้นก่อน ทฤษฎีของนักประสาทวิทยาปัจจุบันได้บอกว่าสมองได้ถูกจัดระบบมาเพื่อสะท้อนทุกอย่างที่เรารู้จักในสภาพแวดล้อมของเราเอง ข้อมูลทั้งหมดที่ได้เข้าถึงตลอดชีวิตในรูปแบบของความรู้และประสบการณ์ได้ถูกเก็บกักไว้ในการเชื่อมต่อสมองแบบซินแนป ความสัมพันธ์ต่อผู้คนที่รู้จัก ความคุ้นเคยต่อสิ่งของที่เรามี สถานที่ที่เราเคยไป และใช้ชีวิตที่แตกต่างไป รวมทั้งประสบการณ์ต่างๆที่เป็นภาพลวงตาที่เราได้โอบรับไว้ ล้วนหล่อหลอมให้กลายเป็นโครงสร้างของสมอง รวมทั้งการกระทำและพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ ตลอดชีวิตก็ปลูกฝังลงไปในเนื้อสมองสีเทาของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่มีต่อผู้คน สิ่งของในเวลาและสถานที่ในแบบเฉพาะ ได้สะท้อนภายในเครือข่ายของเซลล์ประสาทที่สร้างสมองเราขึ้นมา และนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าสมอง นั่นคือสิ่งแวดล้อมภายนอกที่ส่วนใหญ่แล้ว สมองเราจะคือตัวบันทึกอดีต และสะท้อนชีวิตที่เราเคยใช้มา ระหว่างที่เราตื่น เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับตัวกระตุ้นต่างๆในโลก ซึ่งโลกภายนอกก็ได้เปิดการทำงานของวงจรในสมองที่หลากหลาย ผลก็คือเมื่อระบบอัตโนมัติทำงาน เราจะเริ่มต้นคิดได้เท่าเทียมกับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากเครือข่ายของระบบประสาทที่เชื่อมโยงในสมอง ด้วยเหตุนี้เราจึงมักคิดในแบบเดิม ตามสิ่งที่เคยเป็นมาในอดีต เมื่อคุณคิดในแบบเดิม คุณก็จะสร้างผลลัพธ์ของความเป็นจริงแบบเดิม วันแล้ววันเล่า ความคิดและความรู้สึกภายใน ก็จะเท่าเทียมกับชีวิตภายนอกต่อไปเรื่อยๆ รู้หรือไม่ ความทรงจำที่คุ้นเคยได้สร้างประสบการณ์แบบเดิม เราอาจพูดได้ว่า สิ่งแวดล้อมเป็นตัวควบคุมจิตของคุณ บุคลิกลักษณะได้ถูกนิยามโดยทุกสิ่งที่อยู่ภายนอก ดังนั้นคุณจึงสังเกตความเป็นจริงโดยจิตที่เท่าเทียมกับมัน และคุณก็จะยุบรวมหรือคอลแลบความเป็นไปได้ อันไร้ขีดจำกัดจากสนามควอนตัม ไปสู่เหตุการณ์ที่สะท้อนต่อจิตที่ใช้ เพื่อการมีประสบการณ์ของชีวิต คุณไม่ควรคิดว่าสิ่งแวดล้อมและความคิดที่เหมือนกับความเป็นจริง เป็นสิ่งที่ง่ายต่อการทำซ้ำ แต่หากพิจารณาว่าสมองคือเครื่องมือเพื่อการบันทึกอดีต และความคิดก็เป็นผลผลิตจากจิตสำนึก ในแง่หนึ่ง คุณอาจกำลังคิดจากในอดีต มีพฤติกรรมแบบเดิม และรู้สึกแบบเดิม จึงได้รับผลลัพธ์แบบเดิมอยู่เสมอ หากสภาพแวดล้อมยังคงเดิม และคุณตอบสนองด้วยความคิดแบบเดิม สิ่งที่คุณรับเข้ามาเป็นแบบเดิม ดังนั้นตามโมเดลของควอนตัมความเป็นจริงจะระบุว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์แบบเดิม เอาล่ะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนใหม่ได้อย่างไร ต่อไปเรามาพูดกันถึงการถักทออย่างแน่นหนาทำให้เกิดความยากลำบาก ทุกครั้งที่คุณตอบสนองต่อความเป็นจริงที่คุ้นเคยด้วยการสร้างจิตใจ นั่นคือการเปลี่ยนให้เซลล์ประสาทชุดเดิมทำให้สมองทำงานในแบบเดิม เท่ากับคุณได้เชื่อมต่ออย่างแน่นหนา หรือฮาร์ดไวร์ในสมองที่ตรงกับสภาวะในโลกความเป็นจริงส่วนตัวของคุณ ไม่ว่ามันจะดีหรือแย่อย่างไรก็ตาม หลักการของประสาทวิทยาที่เรียกว่ากฎของเฮปหรือเฮปลอหลักๆคือการบอกว่าเซลล์ประสาทที่ยิงเข้าด้วยกันจะถักทอเข้าด้วยกัน เฮปบอกไว้ว่าหากคุณเปิดการทำงานของเซลล์ประสาทแบบเดิมอย่างต่อเนื่อง ต่อมามันก็จะยิ่งทำได้ง่ายขึ้นไปในทุกๆครั้ง ที่สุดแล้วเซลล์ประสาทเหล่านั้นก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวขึ้นมาได้ เมื่อผมพูดว่าการถักทออย่างแน่นหนา มันหมายถึงกลุ่มของเซลล์ประสาทที่ยิงเข้าหากันหลายๆครั้งในแบบเดิม จนมันจัดเรียงตัวเองในรูปแบบเฉพาะด้วยการเชื่อมโยงที่ยาวนาน ยิ่งเครือข่ายของเซลล์ประสาทยิ่งออกไปมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเชื่อมต่อในแบบเดิมมากขึ้นเท่านั้น ที่สุดแล้วคุณจะยึดติดกับสารเคมีในสมองที่เท่าเทียมกับสภาวะของชีวิต และจะเริ่มคิดอยู่แต่ในกรอบ เพราะสมองจะยิงกระแสไฟฟ้าเพื่อสร้างลายเซ็นแห่งจิตในแบบเฉพาะ ลายเซ็นที่เรียกว่าบุคลิกภาพของคุณ เอาล่ะครับ คุณสร้างนิสัยในการเป็นตัวเองได้อย่างไร จากผลของความเคยชินทางระบบประสาทนี้ ความเป็นจริงทั้งภายนอกและภายในจะดูเหมือนแยกจากกันไม่ได้ เช่น เมื่อคุณไม่เคยหยุดคิดเกี่ยวกับปัญหาของคุณ แล้วจิตและชีวิตของคุณจะหลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียว โลกทางรูปธรรมจะถูกระบายสีสันจากการรับรู้ทางจิตแบบนามธรรม และความเป็นจริงก็สอดคล้องต่อไป ซึ่งคุณอาจเรียกมันว่าเป็นร่องเดิมที่เราจะตกหล่นลงไป ซึ่งไม่เพียงแค่การกระทำเช่นนั้น แต่รวมไปถึงทัศนคติและความรู้สึกก็จะคงซ้ำในแบบเดิม ในความเป็นจริงแล้วเท่ากับว่าตัวคุณได้กลายเป็นผลกระทบจากภายนอกตัวเอง นั่นคือคุณไม่ยอมละทิ้งการควบคุมต่อโชคชะตาตัวเอง ซึ่งแตกต่างไปจากตัวละครของบิลเมอเร่ในหนังเรื่อง Groundhog Day วันรักจงกลม นั่นคือคุณไม่ได้ตกเป็นเหยื่อจากการวนลูปในชีวิตแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา แต่เป็นคุณเองนั่นแหละที่เป็นผู้สร้างลูปขึ้นมาเอง ข่าวดีก็คือ ในเมื่อคุณเป็นผู้สร้าง คุณก็จะจบมันลงได้เช่นเดียวกัน โมเดลควอนตัมของความเป็นจริงบอกเราว่า หากอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราต้องเปลี่ยนที่ฐานราก นั่นคือวิธีที่เราคิด กระทำและรู้สึก เราต้องเปลี่ยนสภาวะของการเป็น เพราะวิธีที่เราคิด รู้สึกและลงมือทำ คือบุคลิกภาพของเราที่สร้างขึ้นมาจากความเป็นจริงส่วนตัวนั่นเอง และการที่จะมีความเป็นจริงส่วนตัวใหม่ คุณต้องกลายเป็นคนอื่นซะก่อน และการเปลี่ยนแปลงก็คือการคิดและลงมือทำให้เหนือกว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่ หรือการเหนือกว่าสภาพแวดล้อมนั่นเอง ความยิ่งใหญ่ก็คือการยึดความฝันที่ไม่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ก่อนจะไปต่อผมต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะมีความคิดอันเหนือกว่าสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งหนังสือประวัติศาสตร์ก็เต็มไปด้วยบุคคลจำนวนมากมายที่ทำได้ อาทิ มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ วิลเลียม วอลเลซ มารี คูรี มหาตมะคานธี โทมัส เอดิสัน และโจน ออฟ อาร์ค ทุกคนนั้นมีภาพในจิตใจของความเป็นจริงแห่งอนาคตที่ดำรงอยู่ในความเป็นไปได้ของสนามควอนตัม วิสัยทัศน์ทั้งหลายนั้นแจ่มชัดในโลกของความเป็นไปได้ เหนือกว่าประสาทสัมผัส เหนือกว่ากาลเวลา และแต่ละคนก็ทำให้ไอเดียเหล่านั้นได้กลายเป็นของจริงขึ้นมา พวกเขาใช้ชีวิตโดยมีความคิด ความรู้สึก และการรับรู้ เช่น การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การสัมผัส นั่นคือพวกเขาเห็นอนาคต และใช้ชีวิตในอนาคตไปก่อนแล้ว ตัวอย่างเพิ่มเติมก็คือ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆ ได้เกิดเผด็จการจักรวรรดินิยม ที่ทำให้อินเดียต้องอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ขณะที่สิ่งที่คานธีเชื่อมั่น ในโลกความเป็นจริงนั้นยังไม่มีอยู่ นั่นคือแนวคิดเรื่องความเท่าเทียม อิสรภาพและอหิงสาอย่างสุดหัวใจ แม้คานธีจะเรียกร้องอิสรภาพสำหรับทุกคน แต่ในโลกความเป็นจริงที่ถูกปกครองโดยเผด็จการ และอังกฤษนั้นมันแตกต่างออกไปมาก มันช่างตรงข้ามกับความหวังและแรงบันดาลใจของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ไขว้เขว แม้หลักฐานของเสรีภาพที่ว่ายังไม่มีให้เห็นเลยแม้แต่น้อย เป็นเวลาที่นานมากที่คานธีแทบจะไม่เห็นผลจากโลกภายนอกว่าตัวเองได้สร้างความแตกต่างอะไรได้ แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นในอนาคตที่ยังไม่เห็น และไม่มีประสบการณ์ในประสาทสัมผัสใดๆ แต่สิ่งนั้นมีชีวิตอยู่ในจิตของเขาเอง เขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าโดยวิธีการที่เขาคิด ลงมือทำและรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงสภาวะในสิ่งแวดล้อม ซึ่งที่สุดแล้วโลกความเป็นจริงก็เปลี่ยนไป โดยเป็นผลมาจากความพยายามของเขานั่นเอง เมื่อพฤติกรรมเทียบเท่ากับเจตนารมณ์ เมื่อการกระทำเท่าเทียมกับความคิด เมื่อจิตและร่างกายเราทำงานด้วยกัน เมื่อคำพูดและการกระทำเท่าเทียมกัน มันจะก่อเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ เบื้องหลังตัวตนที่เป็นปัจเจก ต่อไปว่าด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์ของยักษ์ใหญ่ ทำไมความฝันเป็นการไร้สาระที่ไม่เป็นจริง บุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์มีความแน่วแน่ต่อโชคชะตาในอนาคต โดยไม่จำเป็นต้องได้รับผลตอบแทน หรือหลักฐานอันเป็นการเปลี่ยนแปลงได้แบบทันทีทันใด ในแบบที่พวกเขาต้องการ แต่พวกเขาได้ย้ำเตือนตัวเองทุกๆวันว่า พวกเขากำลังจดจ่อกับเรื่องอะไร จิตใจของเขาได้นำหน้าประสบการณ์ปัจจุบัน เพราะสภาพแวดล้อมไม่ได้เป็นตัวควบคุมความคิดของเขาอีกแล้ว พวกเขาได้นำหน้ากาลเวลาอย่างแท้จริง องค์ประกอบสำคัญที่พวกเขาเหล่านั้นมีอีกอย่างก็คือ ความแจ่มชัดในจิตใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการให้เกิดขึ้น ในบางเวลาอาจมีบางคนเรียกมันว่าไม่สมจริง ที่จริงมันก็ไม่สมจริง เช่นเดียวกับความฝันของพวกเขาเช่นกัน เหตุการณ์ต่างๆที่โอบรับมาในความคิด การกระทำและอารมณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง บุคคลที่เพิกเฉยและวิพากษ์วิจารณ์อาจบอกว่า วิสัยทัศน์ต่างๆเป็นเรื่องที่ไร้สาระ และที่จริงแล้วพวกเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ นั่นคือวิสัยทัศน์ในอนาคตเป็นเรื่องที่ไร้สสาร มันดำรงอยู่ในความเป็นจริงที่เหนือกว่าประสาทสัมผัสของเรา โจนออฟอาร์คเคยถูกมองว่าบ้าบิ่น ถึงขั้นบ้าบอ ไอเดียของเธอท้าทายความเชื่อ และกลายเป็นภัยคุกคามต่อระบบการเมืองในปัจจุบัน แต่เมื่อวิสัยทัศน์ของเธอได้ปรากฏขึ้นมาจริงๆ กลายเป็นว่าเธอได้รับการพิจารณาว่ามีคุณธรรมอย่างยิ่งยวด เมื่อมีคนคนหนึ่งยึดมั่นในความฝันไว้โดยไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม มันคือความสุดยอด ในเวลาไม่นานนัก เราจะได้เห็นกันว่าการเอาชนะสภาพแวดล้อมนั้นเชื่อมโยงกับการเอาชนะร่างกายและกาลเวลา สำหรับกรณีของคานธี เขาไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก นั่นคือสภาพแวดล้อม เขาไม่กังวลกับความรู้สึกของตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา นั่นคือร่างกาย และเขาก็ไม่สนใจว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน จึงจะได้รับความฝันถึงอิสรภาพ ซึ่งนั่นก็คือกาลเวลา เขาแค่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นในไม่ช้า หรือจะเบี่ยงเบนไปตามประสงค์ของเขาได้ ซึ่งคุณเองก็เหมือนกันที่ทำแบบนั้นได้ ต่อไปเรามาพูดกันถึงการซักซ้อมทางจิตใจ ความคิดของเขากลายเป็นประสบการณ์ได้ยังไง นักประสาทวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสมอง พฤติกรรม ทัศนคติและความเชื่อ โดยการใช้ความคิดที่แตกต่างเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆในสิ่งแวดล้อมได้ ด้วยวิธีการที่ผ่านการซักซ้อมทางจิตใจ ด้วยการจินตนาการว่าได้ประกอบกิจกรรมนั้นจริงๆ วงจรในสมองสามารถจัดเรียงตัวเองเพื่อตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ เราสามารถทำให้ความคิดเป็นจริง จนสมองเปลี่ยนแปลงไป จนดูเหมือนเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว เพื่อการวิวัฒน์ตัวเอง เมื่อเราวิวัฒน์สมองตัวเอง ผมได้เล่าว่าการฝึกซ้อมการเล่นเปียโนทางความคิดเพียงอย่างเดียว ในระยะเวลา สอง ชั่วโมงตลอด ห้า วัน ทำให้สมองเกิดการเปลี่ยนแปลง ดังเช่นผู้ที่ทำการเล่นเปียโนโดยใช้นิ้วจริงๆ เพราะสมองจะไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายใน กับสิ่งที่เรามีประสบการณ์ในสภาพแวดล้อมภายนอก ความคิดจึงกลายเป็นประสบการณ์ของเราได้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะสร้างสมองให้เกิดการเชื่อมต่อแบบซินแนป คำชี้แนะต่างๆจะทำให้ร่างกายได้รับประสบการณ์ใหม่ ซึ่งเสริมสร้างสมอง เมื่อเรามีการใส่ใจและฝึกทักษะต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป ในแง่ของการฝึกซ้อมในความคิด สมองของเราจะเปลี่ยนแปลงระบบประสาท เช่นเดียวกับคนที่เล่นเปียโนอยู่จริงๆ เราจึงพูดได้ว่า สมองเราได้ไปอยู่ในอนาคต ล่วงหน้าร่างกายที่เล่นเปียโนจริงๆแล้ว เพราะขนาดอันใหญ่โตของสมองส่วนหน้า และความสามารถอันสุดแสนพิเศษ ยิ่งทำให้ความคิดดูเหมือนความเป็นจริงมากกว่าสิ่งอื่นใด สมองส่วนหน้ายังสามารถหลีเสียงจากสภาพแวดล้อมภายนอก จนไม่มีอะไรจะสามารถประมวลผลได้ นอกจากความคิดแค่เพียงอย่างเดียว แล้วตอนนี้คุณก็สามารถปั้นแต่งสมองให้เตรียมพร้อมต่อประสบการณ์ใหม่ๆ และจิตใจก็เตรียมพร้อมต่อการรับมือความท้าทายใดๆทั้งหลาย เมื่อคุณเปลี่ยนจิตของคุณ สมองก็จะเปลี่ยนไป และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงสมอง จิตก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ที่จริง ยิ่งคุณสร้างภาพของพฤติกรรมในเหตุการณ์อนาคตได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งง่ายต่อการสร้างสภาวะในการเป็นแบบใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้น หากทำไปได้นานพอ สมองก็ไม่ได้เป็นตัวบันทึกอดีตอีกแล้ว แต่กลายเป็นแผนที่นำพาไปสู่อนาคต ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าสามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้ด้วยการคิดที่ต่างออกไป และมันเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกาย ให้ดูเหมือนว่าคุณได้มีประสบการณ์ล่วงหน้าเหตุการณ์ไปก่อนแล้ว ติดตามต่อไปแล้วคุณจะได้พบว่าจิตของคุณนั้นทรงพลังมากมายเพียงใด จบ อี พี ที่ห้า อย่าลืมกลับมาติดตาม อี พี ที่หก ได้ในเร็ววันนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อมารับรู้รับฟังข้อมูลใหม่ๆได้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ